ตุ้ยพาเลาะ เดินป่าครับ วันนี้เราก็นานทีเราจะมาไลฟ์สดอยู่ในป่าครับผม สัญญาณฟังชัดก็กด 1ครับ อันนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่ม 27 เสียงฟังชัดก็กด 1นะครับผม ส่งกำลังใจ
ตุ้ยพาเลาะ ไลฟ์สด
วันนี้จะมีใครเข้ามาดูไหมเนาะครับผมไลฟ์สดเป็นครั้งแรกครับ นานมากที่ผมมาไลฟ์สดนะวันนี้เรามาไลฟ์อยู่ในป่าผมเมื่อตึ๊บเลยเดี๋ยวผมให้ดูนี่เห็นไหมครับ เมื่อตึ๊บมากับนี่สองคนครับปังคง
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
มีใครเข้ามาดูไหมเอ่ยถ้าไม่มีก็รับจ็อบ
จัดไป
ตามนั้นวันนี้ก็อากาศก็เริ่มจะเย็นแล้ว จะมีใครมาเนาะคนแรกมานอนเนี่ยหายไปไหนหมดเนาะจะมีคนเข้ามาดูไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วครั้งแรกที่มาไลฟ์สด
มาแล้วหนึ่งคน
ใครเอ่ยหนึ่งคนแนะนำตัวหน่อยครับ กดหัวใจกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยได้ไม่เอาหายไปแล้วขอหัวใจคนละดวงหน่อยครับผมวันนี้เราก็มาไลฟ์สดอยู่ในป่าเนาะปักหลักในป่า
โอ้ยโอเคอ่ะ
ก็ขอบคุณ26ท่านครับ ขอหัวใจคุณดวงแน่เสียงฟังชัดก็กด1ครับฝากติดตามมังเด้อตุ้ยพาเลาะ เดินป่าครับผม วันนี้เราก็มานั่งไลฟ์สดอยู่ในป่าเนาะกับบรรยากาศธรรมชาติที่อันที่เงียบสงบเย็นเฉียบค่ำคืนนี้ ขอหัวใจคนละดวงแน่ ขอบคุณทุกท่านนะ อากาศเย็น
18ท่านแล้ว กดไลค์สองครั้ง
ยังหัวใจไม่ขึ้นนะนี่แหละนานที่จะไล่ไง ถ้าไล่ทุกวันปุ๊บ เดี๋ยวหัวใจมันจะขึ้นกด
ใช่ไหม ตุ๊บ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 เลยใช่ไหม
ขอบคุณ18ท่านครับ ขอกดไลค์เยอะๆ กดไลค์เยอะๆ กดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะลองไลฟ์ดูประมาณ8 นาที 10 นาทีครับผม ขอหัวใจคนละดวงครับ ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับ ชมช่องตุ้ยพาเลาะ เดินป่า เกาหลีเนาะ หนุ่มเกาหลีอะ
อืม
หนุ่มเกาหลี ทอดปลาหมึก
<laughs> เกาหลีเว้ย
<laughs> เอ้าฮัลโหลลูก ขอบพระคุณ14ท่านครับ ขอหัวใจคนละดวงหน่อยครับผม ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ วันนี้มืดตึ๊บเลยครับผมในป่า เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังครับ นี่ ดูครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศ นี่ครับรอยที่ผมทำที่พักไว้ครับ ก็มาเจอชายปริศนาไอ้ยา <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็มา กางเต็นท์นอนครับ อยู่ในกลางป่า อยู่ฝั่งหลังผมเป็นป่าครับ ป่าอันเงียบสงบ เสียงอึ่งครับ มืดตึ๊บเลย ขอบคุณครับ เมนแรกสวัสดีครับ พี่กลัวอันตรายเหรอครับ ผมไม่กลัวครับผม ชินแล้วครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ เดินป่า นี่เรามากันสองคนครับผม มากันสองคน
กลิ่นตุ่ๆมาว่ะ
วันนี้ก็เพิ่งไลฟ์สดเป็นวันแรก นานๆทีมากที่ผมจะไลฟ์ ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างสูงครับผม ขอบคุณครับ ไม่คิดว่าในป่าจะไลฟ์สดได้ครับผม ขอหัวใจคนละดวง วันนี้ก็บรรยากาศเย็นมากเลยครับ ไม่รู้ว่าตอนดึกๆเนี่ยว่าจะเป็นยังไง อากาศอาจจะเย็นกี่องศาครับผม เงียบสนิทเลยครับในป่า ได้ยินเสียงก็คล้ายแบบจิ้งหรีดนิดน้อยครับ ข้างหลัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดประมาณ 10 นาทีเนาะ เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ บรรยากาศอาจจะเย็นหน่อย
นี่มัน
โอ้ผมอยู่ในป่าครับผม อยู่ในป่าครับ นี่ครับผมมืดตึ๊บเลย เห็นไหมครับ นี่ครับผมอยู่ในป่าครับ นี่ครับ ครับตอนนี้อยู่ในป่าครับผม อยู่คืนเดียวครับผม ผมอยู่คืนเดียวครับพรุ่งนี้ก็ออกป่าแต่เช้าครับออกไปทำงาน เดี๋ยววันว่างๆครับผมเดี๋ยวผมจะ เข้าไปนอนอยู่ในป่าลึกเนาะ
อันนี้เอาปลาตื้นๆก่อน
อยู่ในป่า หนึ่งคืนครับพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแต่เช้าเลย
พี่อยู่ในป่ากี่คนเหรอ
กี่วัน
อ๋อเหรอ
<laughs> กี่คนนะ
อ่านไหม อ๋อ แล้วพี่ไปทำอะไรในป่าเหรอ ตอนค้างคืนครับ
เป็นร้อยก่อน
เรียบร้อย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ก่อนเนาะ ครับอันนี้ก็บรรยากาศเย็นแล้วเวลา 2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเจอกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
อยู่ในป่าพี่มา
ตุ้ยพะเลาะเดินป่าครับผมเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ก่อน
อะไรนะอยู่ในป่า พี่มา ดื่มน้ำอะไรอะ
ครับผม อยู่ในป่าพี่มาดื่มน้ำไหมครับ ไม่นะครับผม ผมห่อไปครับผม ห่อไปครับใส่กระเป๋าไป หนึ่งขวดใหญ่
บ๊ายบายครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อน โอเคครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม